ลูกค้าจะเข้ามาดูแล้วทำไมมันไม่ทำให้เรียบร้อยวะเฮ้ยโตนมาดูนี่ดิ
มีอะไรเฮีย
นี่ไงจับฝังเนี่ยทำไมไม่ติดให้เรียบร้อยเนี่ยลูกค้าเขาจะเข้ามาดูแล้วนะ
เอ้าติดทำไมอ่ะงานภายใน
อ่ะถ้าเขาจะจ้างเราไปทำห้องน้ำแล้วมันล็อกไม่ได้แบบเนี้ยแล้วเราจะขายงานยังไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ได้ครับเฮียเดี๋ยวผมจัดการให้เออแล้วจะให้ใช้ชุดล็อกไหนอะครับเฮีย
นี่ไงตัวล็อกจับฝัง 3D ALUMINIUM เขาจัดมาให้เนี่ยโตนไปหาวิธีติดเอาแล้วกัน
แค่นี้เหรอเฮียสบายจัดการให้
เร็วๆแล้วกัน
ประกอบไงวะ one two in one เห็นป่ะเนี่ยจะติดชุดล็อกอะ
ก็ติดได้เนี่ยเขาก็จัดของไม่ถูกนะ
ตัวล็อกนี่มันยาวกว่าตัวเสาอีกนะเนี่ย
เดี๋ยวขอเล็งดูก่อนอ๋อกุญแจก็จะไปติดได้ดิเดี๋ยวทำให้ดู
ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีช่างเดียมันเป็น multi-point lock ไม่ใช่เหรอล็อกเดี่ยวได้ยังไงเนี่ย
เขาทำตัวแปลงมาเนี่ยเขาเรียกแกนล็อกเดี่ยวอันนี้วิ่งเข้าร่องกรูป
อืม
ใช้กับ multi-point lock ได้เนี่ยมันก็เสียบเข้าไปเนี่ยมันก็โยกขึ้นโยกลงเนี่ยล็อกได้แล้ว
แต่ขอนิดนึงได้ไหมช่างเดียเดี๋ยวช่วยติดชุดเนี้ยกับชุด two in one ให้ผมหน่อย นะโอเค โอ้ขอบคุณมากเลยช่างเดียมาเดี๋ยวผมเช็คงานต่อเองเดี๋ยวช่างเดียพักเถอะเดี๋ยวผมซื้อน้ำไปให้
โอเค
เสร็จยัง
อ้าวแกทำมาที่เลยนี่ ดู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  นี่
เออ
ล็อกกันแล้วเห็นยัง
ใช้ได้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  สวย
เนี่ยผมจัดการให้หมดเลยเนี่ย
ดีดี
ไหนวะบอกว่าจะเลี้ยงน้ำ